อ่า มาหามื้อนี้ก็มีแนวมาให้เนาะ อีหลาลูกป้าบอนเจ้ากินน้ำกินในกินอยู่ไสพาบ่าวบ่าวพาน้าบ่าวไปเบิ่งเบิ่งหา
โต่งมันบ่
โตงเอาบ่าวไปเบิ่งเบิ่งหาใส่น้องกินอยู่ไส อืม
กินอันนี้แหละ นี่ขี้ดินน่ะ
อืม พี่น้องเอ้ยสายจวดเลยเนาะ ฮ่า เฮ้จอดจึกเลย หน้ากระไดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย อืม
ยังบ่ทันได้เฮ็ดซ้ำนะ
ก่อน
บ่มีคนไถนา
สวัสดีครับ ระยองเนาะเพิ่นฝากเงินมาจำนวนห้าร้อยบาทเห็นน้องเพิ่นกินน้ำในกระลุ่มบ่โตงบ่ตองเลยพี่น้องเอ้ยซุ่มเสี่ยงกับการเป็นโรคไตเพิ่นเว้าแหละซุ่มเสี่ยงเป็นการ อ่าพยาธิไข้เลือดออกเด้อเพราะว่ายุงไปไข่ใส่แพงเบิด เนาะ พา ตอกต่ำๆต่ำๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพบเจอกับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้อนี้พี่น้องคลิปนี้ทางบุญกับมาฮอดจอดถึงที่เฮือนซานลานแป้นน้องลูกปลา เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะลุงน้องลูกปลาลูกครึ่งไทยลาว สายเลือดสุพรรณบุรีพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งอัปเดตเฮือนซานลานแป้นไปฮอดขั้นตอนแล้วเด้พี่น้องเอ้ยติดบงติดบ้านเข้าบ้านเรียบร้อยเบิดแล้วบ่เนาะ เอามามื้อนี้กับพี่น้องกับบุญก็ได้ มาเป็นสะพานบุญให้กับ พี่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะพี่ใจบุญใจเมตตา เนาะนั่นก็คือพี่เพชรอยู่ทางจังหวัดระยองเนาะเพิ่นเป็นคนโคราชว่าซั่นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นไปทำงาน อยู่ระยองพี่น้องทางพุ่นแหละ เนาะโอ้ระยองคือว่า จังหวัดที่ ใกล้ทะเลบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แล้วจะได้คอมเมนต์มาบอกบุญนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะจังได้ก็แล้วแต่เนาะขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทางพี่หลายเด้อที่ให้ทางมาบุญมาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้พี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นก็ได้รับชมคลิปเนาะครับชมคลิปหลายช่องหลายคลิปพี่น้องเอ้ยเห็นน้องเพิ่น กิน น้ำ อ่าแบบ น้ำฝนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะกินน้ำฝน น้ำคล้ายๆว่าน้ำเราบ่ค่อยได้ปิดแต่หยังนี่พี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้ปิด ถังน้ำเนาะ ถ้าว่าเราบ่ปิดถังน้ำพี่น้องเวลาเราไปกินเนี่ยอยากสุ่มเสี่ยงในการเป็นไข้เลือดออกอยู่ได้พี่น้องเนาะไข้ยุงเนาะเพราะว่าเราได้แช่ถังน้ำไว้แล้วยุงหลายช่วงนี้พี่น้องย้านยุงไข่ใส่แล้วเราไปกินเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นไข้เลือดออกพี่น้องเอ้ยทางบุญก็เลยซื้อน้ำเนาะสิบสามแพ็คพี่น้องเอ้ยอ่าจำนวนเงินห้าร้อยบาทเนาะอ่าก็ซื้อน้ำให้น้องเพิ่นกินก่อนอ่าพออ่าบ่ให้น้องกินน้ำต้องบอกให้น้องเพิ่นพี่น้องมันมันมันหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะอ่าแต่นี่จุดประสงค์ของอ้ายเพิ่นอยากซื้อน้ำมาให้ก็บ่บุญก็มาเป็นสะพานบุญให้อ้ายเพิ่นแต่น้องแต่ทางบ่บุญสิบอกน้องเพิ่นเติมอ่ากินน้ำกินในก็ต้องมีแนวปิดในอย่างก่อนแม่นอยู่น้ำฝนเนาะน้ำฝนตกลงมาจากฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเราต้องมีแนวครอบในปิดบางทียุงไข่ใส่ก็อาจเป็นเสียงไข้เลือดออกเนาะอ่ะจะได้ก็แล้วแต่เด้อขอบคุณเด้อทั้งพี่หลายๆเนาะให้พี่อยู่ดีมีแห้งที่มีมีจิตน้ำจิตน้ำใจเพื่อแผ่ให้กับอ่าน้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณหลายๆเนาะขอให้พี่จงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อพี่เด้อเพราะว่าพี่เนาะเสียธุรกิจการงานใดๆก็ให้ราบรื่นเนาะให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยป้าสาพี่น้องเอ้ยคือว่าเห็นรถตรงรถตู้มาเนาะมาจากฝั่งไทยอีกบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี ทานใดเด้มาหาเพิ่นเดี๋ยวไปหาไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปอืมบรรยากาศกับพี่น้องเอ้ยช่วงฤดูนี้เนาะก็อยากลำบากในการเดินทางเนาะฝนฟ้าอากาศตกตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางมากับเปื้อเปื้อนตรงคำทางครับพี่น้องเอ้ยทั้งน้องสาวเนาะอีหลาลูกปลาพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดีสวัสดีค่ะ
<laughs>
อ่าเป็นไงเนาะมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยังเด้เนาะ
กินกับปิ้งไก่ตำบักหุ่ง
อืมกินไก่ตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
อืมแซ่บบ่
โดย <laughs>
อ่าใช้คือมีรถตู้มาผู้ใดได้มาหาเนาะ
เอ่อ ทางพ่อกรเพิ่น
พอกรอ๋อพอกรเพิ่นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเออเพิ่นเหมารถตู้มาเองเบ้อพี่น้องเอ้ย
โดย อืม
น่าจะมาเช่ารถอยู่ทางอ่าทางฝั่งลาวเฮาเนาะเพิ่นเหมามาเลยเพิ่นมาฮอดจักโมงนาง
ทางนี้ ฮอดแต่เช้าพู้นใด
โอ้มาแต่เช้าพุ
โดย
อืมน่าจะเพิ่นไปกลับไปจักวันนี้บ่
แม่น เสาร์หลักอาทิตย์เพิ่นก็สิได้กลับแล้ว
อืมอ๋อโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเล่นมาแอ่นนำเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวของฝากของตอนมา <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ทั้งบ่บุญเนาะอ่ามาหามื้อนี้ก็มีแนวมาให้เนาะอีหลาลูกป้าบอนเจ้ากินน้ำกินในกินอยู่ไสพาบ่าวบ่าวพาน้าบ่าวไปเบิ่งเบิ่งหา
โต่งมันบ่
โตงเอาบ่าวไปเบิ่งเบิ่งหาเนาะอืมกินอยู่ไสพี่น้องเอ้ยโตงเอาอยู่บ่อนใดเนาะอ่าเนี่ยทางพอกรอบรมนำอ่าพอตู้ก่อนพี่น้องเอ้ยใส่น้องกินอยู่ไสอืม
กินอยู่นี่แหละนี่ขี้ดินน่ะ
อืม
โอ้ย
เฮ้ยนี่ไปดิใส่กินอยู่นี่
<laughs>
กินอยู่นี่เลยบ่
แม่น
อืมแนะนำเจ้านะ
นี่ขี้ดินนะ
มันได้ขี้ดินเจ้ากินได้ไรลูก
ต้มกิน
ต้มกินใช่บ่บางมื้อเห็นบ่าวเห็นเจ้าตักกินเลย
<laughs> อยากให้ไปตักกินเลยแหละทานต้ม
เออ อืมส่วนหลายบ่ได้ต้มแม่นบ่
อืม
มันจะใส่เลย
เลย
อืมตกลงมาแต่หลังคานี่
แม่น
หลังคาหลังคาใหม่ใช่ไหมเนาะ
<laughs> พี่กินอยู่เพิ่นประตู
โอ้ยล่ะถ้าว่าจะตรงแบบนี้นะเจ้าคือบ่ไปตรงซื้อผ้ายางหรือสังกะสีก็ได้อยู่อยู่กลางแจ้งนะบ่ตรงก็ได้ใส่หลังคาเนี่ยหลังคามันสกปรกเลยลูกมันบางเทื่อมีหันมีนี่มาขี่ใส่มาจับหยังมันก็ฝุ่นละอองเวลาเพิ่นก็เกาะอยู่ในนี่เด้เกาะไอ้หลังคาน่ะแต่ให้เจ้าซักเฮ็ดสองเสาอะนะเฮ็ดแบบตรงมาเฮ็ดสี่เสาตรงมาคือ
เลย ข้อยบ่เคย
อ๋อเพราะฉะนั้นก็บ่เฮ็ดแบบนี้ก็เอาผ้าแยงหรือว่ามุ้งขาดเนาะมามัดใส่นี่นี่มัดใส่นี่เนาะ
<laughs> เลย
บ่ให้ยุงลงมาไข่ใส่เนาะแม่นอยู่จะปิดนั่นบ่ล่ะบางเทื่อจะเปิดปุ๊บยุงบินเข้าก็บ่ได้รู้เนาะมันก็ไข่ใส่น้ำเจ้ากินมันก็สิเฮ็ดอ่าเวลาจะกินลงท้องลงไส้นี่มันสิเชื้อยุงยุงลายยุงนี่แหละมันก็สิเฮ็ดให้เกิดไข้ยุงไข้เลือดออกได้เด้ออีหล่ะเห็นบ่คนกินไอ้คนเป็นไข้เลือดออกนะหนึ่งมากินการอยู่การกินเท่านั้นแหละเนาะกินน้ำสองมาก็ยุงขบนอนบ่กางมุ้งเนาะ
เลย
นอนกางมุ้งอยู่บ่
กลางอยู่
อืม ก็เลยอยากบอกน้องนี่มันมีแนวหนีบอยู่แม่นบ่นี่ เห็นบ่
แม่น
แนวหนีบแล้วเราเอา ตะนางมาหรือบ่มุ้งขาดก็ได้ เราแงงก็ได้เด้อแงงเขียวน่ะ
โดย
มามัดนี่ บ่ให้แมลงวันลงบ่ให้ ยุงลงใส่ เนาะไปไข่ใส่มันเป็นหนอนดักแด้เห็นบ่ มันมีเชื้อยุงลายช่วงนั้นเจ้าไปกินแล้วมันก็ เจ็บท้องเจ็บไส้แล้วก็ อ่า มันเป็นไข้เลือดออกได
โดย
ก็เคยเป็นอยู่บ่ไข้เลือดออก
บ่เคย
บ่เคยนะต้องระวังไว้เด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย ซุว่าบ่มีน้ำฝนน่ะจะกินน้ำอยู่ไสจ๊ะ
บางทีก็ลงเอาอยู่ห้วยถ้ามีคนลงก็
อืม ให้มัน แนะนำเฮ็ดใหม่แล้วลูกเด้อ เอาแงงเขียวก็ได้มาปิดไว้ถ้าเจ้าสิกินอยู่นี่ก็ได้
โดย
อืม สันยุงมันไข่ลงโอ้ย <laughs> อ้ายพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะทางประตู เนาะ
แม่น
เปิดบานประตูเข้าเรียบร้อย อืมปิดตึมปิดตึมสบายบ่
โดย
อืม ฮึบอ๋อ โรยเรียบร้อยเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ ยังจากบ้านยังบ่เข้า
ยังบ้านใหญ่
บ้านใหญ่เนาะ อืม เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพิ่นกำลังคุมกันเข้าบ้านใหญ่อยู่ นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เหลือบ้านใหญ่แล้วก็จบเนาะ
โดย
อืม อันนี้ก็เรียบร้อย
ขมแท้เนาะ
หือ
ขม
อืมแน่นหนาถาวรบัดนี้ มาบัดนี้คือว่าจ่อยลงกว่าเก่าอีกเนาะ
โอ้โฮ <laughs> ถ้าว่าจ่อยอันนี้
แม่นบ่ จ่อยบ่เบิ่งหน้าเจ้าคือเดียบๆลงซะดอก เป็นนำใส่เสื้อน้อยบ่ <laughs> เฮ้ย ใช้ลองไปพาไปหาพ่อกรเบิ่งหาพ่อกรเพิ่นมากับไผ สายเดียวอีกบ่
สายเดี่ยวได้
สายเดียวอีกแล้วบ่
โดย
อืมพี่พี่น้องเอ้ย พี่มาทางพี่ก็ได้พี่พี่ โอ้ กำลังเข้าบ้านอยู่เนาะ <laughs> บ้านใหญ่ก็เรียบร้อย บ้านน้อยเรียบร้อยเบิดแล้ว <laughs> อืม พอดีมื้อนี้บ่าวบุญมีน้ำมาให้ มันเป็นน้ำดื่ม น้ำดื่มอนามัย
เลย
เนาะมีทาง พี่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นให้ทางบ่าวบุญมาเป็นสะพานบุญให้ ซื้อน้ำ มาให้เจ้าไปกิน
เลย
เห็นเจ้ากินน้ำในหันเราโอ้ยแล้วก็คิดย้านเป็น ติดเชื้อไข้ยุงไข้เลือดออกเด้อ อืมพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวทางอุปกรณ์พัดลมโทรศัพท์อยู่พี่น้องเอ้ยไปซะเฮาไปเอาน้ำไปไป เอาน้ำมากินก่อนเอาเชื้อไว้ใส่ไปทั้งเทียงบ่
เลย
สิบสามแพ็คนะ อืม
เออเพิ่นลืมว่าเพิ่นใส่เสื้อ
หน่อย ทางเงินครัวก็ยังบ่เอาดินเข้าเนาะ อืม พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
เออ เดี๋ยวเที่ยวเลยกินแตะน้ำหลาย
สวัสดีครับ พอก่อน
อากาศมันร้อน
<laughs> โอ้
ต้องกินน้ำกินท่า
<laughs> มาถึงกี่โมงครับเนี่ย
สามโมงกว่าๆสามโมงเช้า
อ๋อสามโมงเช้า
เดี๋ยวจะบ่ายสามนี่จะกลับแล้วนี่สิบนาที
อ๋อเดี๋ยวกลับแล้วเนาะกลับ <laughs> ครับ
โอ้ยดอกหญ้า มีดอกก็เปล่า
อืม ก่อนสายเดียวเลยพี่น้องเลย โอ้ยระวังตำคอนเด้อ ถอยรถเข้ามาก่อนพี่น้องโอ้ยานค่าดิ
เนื้อเพืองซ้ำ
ฮะ
มันเป็นเพืองมันเหมือน
แม่น
โอ้
เอายานค่าเด้ ครูไปทางพี่ พี่ได้ พูดพูด มาค่านี่เรียบร้อยแล้ว เออ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยสายจวดเลยเนาะ ฮ่า โอเคจอดจึกเลย หนากระไดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย อืม อึ๊บอ่า
สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อบ่จาน
เลยสบายดีทางลุงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยน้องคนจนผอมลงเนาะนี่ฮะ
บ่ได้พร้อม
คนเราคนเราบ่ได้พร้อม
ผอมลงได้นี่
พี่น้องเอ้ย
ดำหน้าหลายบ่
หนูยังหาบ่ได้ปักนะเบา
เอาปลานี่ก่อนเออ
หน้าหลาย <laughs>
<laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดซ้ำนะ
อุปกรณ์
บ่มีคนไถนา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
เอาน้ำมาให้น้องเพิ่น
เอาน้ำแพ็ค
น้ำมาให้น้องแก เห็นกินน้ำ
น้องเพิ่น อยากกินน้ำฝน
ในกระลุม
ไอ้น้ำที่รองใหม่ๆอย่าไปไปกินเพราะมันจะเกี่ยวกับโรคไตสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ มันกลัวเป็นไข้เลือดออกก็กลัวด้วยเนาะ
จะมันจะสะสมโรคไต
อ่า ให้ละถึงมา
ไอ้น้ำตัวเนี้ยที่หนูไปตักมาจากบ่อน่ะแล้วก็มาใส่ถังเลยกินเงี้ย
ครับ
โอ้ย
โอ้โห มันจำเป็น แต่อนาคตมันสะสมร่างกายเรา
ครับ
ไม่เป็นผลดี
เอาก็ถือว่าเป็นน้ำสิบสามแพ็คพี่น้องเอ้ย บริทางบุญมาเป็นสะพานบุญให้ทางพี่เพชรอยู่ทางระยองเนาะเพิ่นฝากเงินมาจำนวนห้าร้อยบาทเห็นน้องเพิ่นกินน้ำในกระลุ่มบ่ตรงบ่ตองเลยพี่น้องเอ้ยซุ่มเสี่ยงกับการเป็นโรคไตเพิ่นเว้าแหละซุ่มเสี่ยงเป็นการ อ่าพยาธิไข้เลือดออกเด้อเพราะว่ายุงไปไข่ใส่ เนาะเจ้าก็โตลงมาแต่หลังคาหลังคาหลังคาใหม่ๆเลย หลังคาแคมทางอีกพี่น้องต้องฝุ่นยังมาเกาะแล้วเนาะ
โดย
มื้อหน้ามื้อในเด้อคือนาบาบอกก็แหละเอาแง่งเนาะหรือว่ามุ้งขาดหยังก็ได้ มาครอบไว้เนาะหมอยแมลงวันลงหมอยยุงลายลงเด้อถ้าเจ้าจะกินต่อก็ได้เนาะ
โดย
มันก็
โอ้หลายมื้อเติบอยู่ดอกเพิ่นสิเบิดนี่
เนาะ
เอาขึ้นไว้เทิงเฮือนเจ้าพุ่น
อ่า สิบสามแพ็
โดย
เอาไว้กินเฉพาะเจ้าเนาะ
คเนาะ <laughs> เอาจากได้ก่อนอื่นก่อนจะเก็บก็ให้ทั้งน้องลูกปลาเด้อฝากขอบคุณทั้งพี่เพิ่นแน่เนาะเพิ่นก็หวังดีเนาะคิดห่วงใยนำสุขภาพของเจ้าแหละเนาะ
โดย
พี่เพชรเนาะเจ้าเอิ้นลุงเพชรก็ได้เนาะลุงเพชรจากระยองเด้อขอบคุณเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย ขอขอบบุญขอบคุณทางลุงเพชร ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ทางด้านการเงินก็ขอให้ร่ำรวย ทำธุรกิจหยังขอให้สำเร็จราบรื่น ความเจ็บสู่ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้พ่อ
ขอให้ลุงจงอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ขอให้ลุงจงอยู่ดีมีแรงสิ่งใดที่ลุงให้มาขอให้
โดย
ลุงได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้
สาธุเนาะเอาไว้ใช้บัตรนี่
อสาธุ เอ้ยเฮ้อ
ไว้ทางเฮือนเนาะ
เฮือนเลย
เออ
พาสิอีหลาอยู่เทิงเลยเบาเบา
ไปรับอยู่เทิงไป
เบาย่อให้ ปึ๊บ อ่า น้ำซุมื้อนี่ก็แพงเพราะว่าแต่น้ำพี่น้องเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างแพงเบิด เนาะ พี่เพิ่นว่า ยี่สิบแพ็คพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดซ้ำยี่สิบแพ็ค
น้ำราคาแพงแน่เด้
แม่น อ่าตัวถือก็ อยู่ห้างเพิ่นบ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นเงิน เป็นเงินไทยก็ประมาณ สามสิบแปดบาทเลยพี่น้อง ตกอยู่ห้าร้อยบาทกับสิบสามแพ็ค ได้น้ำทิพย์ได้นี่ กินน้ำทิพย์บ่ได้บ่ธรรมดา <laughs> เอ๊บน้องป่าเอ้ย เอ๊บ อ่า มาทางลุงจันทร์ ใจลายพี่น้องเลยเนาะ
คนเข้าไปในเขาเลย
อ่าโดยโดยโดย โอ้รถเพิ่นกับพี่น้องสุดยอด
โดย
ทางโคลนเนาะขี้ต้มทางเปื่อยพี่น้องเลย
เช้ากลับ เช้าเย็นกลับ มันลำบาก
ไหวเด้อ
คนไปรับไปส่ง
เอาไปประหยัดเป็นประหยัดกะเอาให้เจ้าไปกินเองหั่นแหละเด้อ
ว่าเพื่อทำงานงานทำ บาทบุญบาทก็อาศัยคน
โดย
อ่า
อยู่คนอยู่คนอาศัยที่ไหล
รักษาสุขภาพตัวเองและ ยามมื้อนับเป็นสาวแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
ทุกพันบาท
เอาไว้ไว้ กาวอะไรจากมือเด้อ เดี๋ยวมาสิลองเบิ่ง <laughs>
โอ้ย
เออ
อ้าว
ค่อยค่อย อืม ปึ๊บ อ่า โอ้โล่งเลยเนาะเอาบานประตูลงอ่ะเนาะ
หน่อย
โอ้รู้สึกว่าบ่ได้ขึ้นมาเฮือนหลังนี้แต่โดนล่ะพี่น้องบ่เองก็ได้ ตั้งแต่มาพ่อน้องลูกปลาใหม่ๆ เนาะตั้งแต่เพิ่นถึกช่วงเป็นไข้ เป็นไข้เป็นหนาวพุ่นแหละเนาะ
เรียกมามังง
ฮะ
มังง
เงาะ
โดย
เงาะเฮ็ดหยัง
ให้จะกิน
ให้น้าบ่าวกิน
โดย
โอ้มาซีมจักสองลูกก็พอได้เงาะไม่ใช่นี่
ทางพอกรมันสื่อมา
อุปกรณ์ซื้อมาให้
เลย
อืม อืม อืมแม่นบ่
เห็นบ่
ของฝากจากอุปกรณ์บ่
เลย
อืม เงาะขนมนมพี่น้องเอ้ยแล้วก็ แนวฮอตพักเนาะ
บัว
<laughs> บัว
หืม
รู้สึกว่าเจ้าสูงขึ้นเนาะ
<laughs> โอ้
เห็นบ่
ยข้อยปกติเลยบ่
บ่เจ้าสิบ่ฮู้ตัวเองบ่ได้
หืม
รู้สึกว่าน้องป้าสูงขึ้นพี่น้องเอ้ย อ่า
บ่ได้สูงบ่ได้เลยแม่นห้าสิบสองหนึ่ง
สูง แม่นห้าสิบสอง อ่าแม่นห้าสิบสองจักปีล่ะ
สิบสี่แล้ว
บ่เจ้าแม่นห้าสิบสองมาจักปีล่ะ
อืมก็หาขึ้นปีนี้เลย
อืมแต่ก่อนเตี้ยกว่านี้เนาะ
แม่นห้าสิบ <laughs> แต่
<laughs> แต่ก่อนแม่นห้าสิบเนาะขึ้นมาขึ้นมาสองเส้นเนาะ
โดย
อืม อ่าพี่น้องเอ้ยคือว่า ให้นับมือนับพัฒนาเนาะทางด้านทางด้านสุขภาพทางด้านทางกายทางเจ้าก็เด้อให้ใหญ่สูงไวๆ เนาะ
<laughs>
บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองอย่าง อ่า เข้มงวดได้ได้เจ้าเนาะเพราะว่าเจ้า อ่า สิว่าได้พี่น้องเนาะ แล้วก็ ว่าไงมีพ่อแม่ก็เสียไปแล้วเนาะก็มีแต่น้องหรือป้าพี่น้องเอ้ย ที่ว่าอยู่ทดแทนพ่อแม่ เนาะ เป็นดวงวิญญาณของพ่อของแม่ก็ว่าได้พี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะเพิ่นก็ฝากเลือดฝากเนื้อไว้นำเจ้าแหละ
โดย
สร้างสาพัฒนาในด้านครอบครัว หรือว่าเด็กตัวของเจ้าเองนั่นแหละเด้อ
โดย
แนวใดคิดว่าตัวเองสิ บ่เจ็บบ่ไข้บ่ปวดเฮ็ดเอาเนาะ หนึ่งดูแลสุขภาพกินให้มันสะอาดสะอาดเด้อ
โดย
ถ้าเรากินสะอาดสะอาดแล้วสุขภาพร่างกายเราก็สิดีขึ้น สิบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยเนาะ
โดย
อ่าเจ้าอย่าประมาทก็ได้เนาะเผื่อเจ้าประมาทกับชีวิตตัวเองหลายคิดว่าบ่เป็นหั้นเป็นนี่โอ๊ยบ่เป็นดอก มันเป็นมาน่ะมันยากเนาะ
โดย
เราก็แก้ไขตอนมันยังบ่เป็นนี่แหละเนาะ กับพี่เพิ่นก็นะน้ำสะอาดนะขนาดเพิ่นพุ่นเพิ่นยังเป็นห่วงเจ้าเนาะเห็นเจ้าการกินของเจ้ามันบ่ค่อยปานใด
โดย
เนาะเรื่องน้ำสำคัญกินน้ำไม่หลายพี่พันธุ์จะได้พองใช้
มันอยู่ดอกชอบตุก
มือหนึ่งนะ
<laughs> โดย
กินหน่อยแท้
แบบว่าบ่ได้สู่กินน้ำเด้
อืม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 โอเคซะเนาะอ่าก็มีแต่สู้ๆต่อไปให้คืออ้ายบอกเด้อ
โดย
ถ้าเป็นไปได้เอาแงงเคี้ยวนะอยู่หั่นเวียดนี่เอาไปตัดมาจากแมตหนึ่ง
บ่เอาแพรขาวก็ได้
แค่ขาวก็ได้ป่ะ
โดย
เออตองมองเอาละ
แม่น
แล้วก็เปิดเอาถ้าจะตองมันมีฝุ่นขนาดนั้นครับซองไปเมื่อกี้เดี๋ยวว่าฝุ่นแล้วก็มันล่างน้ำเด้อมันไทยมันล่างออกน้ำ
โดย
อืม <laughs> เอาพูดละบัดเมื่อไหร่เมื่อไหร่ยังเคลื่อนซ่านแล้วมีตู้มีตอกตู้เย็นมีไฟฟ้าจังคอยหาสิตุกน้ำสะอาดกับไปไว้เนาะ
โดย
อืมถ้าเป็นไปได้กินกับไอ้ต้มเนาะส่วนรายเจ้าบ่ค่อยได้ต้มดอกเบิ่งแล้วมาเพชร
<laughs> นอกเนาะ
ผ้าเพชรมาแล้วก็ใส่เลยเห็นบ่
บ่ยามเผ็ดนะเขาว่าบ่ให้กินน้ำใดร้อนท้องว่ะ
อืมโดยโดยโอเคใส่เด้อใส่เด้อ
โดย
บาบุญไปปลาก่อนซะเนาะมันมาเป็นสะพานบุญทางอ้ายเพิ่นน้ำทุกสะอาดกินแซ่บๆนอนหลับฝันดี <laughs> ไปเป็นกำลังใจให้เก่าเนาะสบายดีเด้อน้องลูกปลาเด้อี
โดยสบายด
โดย <laughs> ปลาสาเนาะขอไม่นะอืมเก็บไว้ดีๆเนาะอืมพี่น้องเอ้ยไปสาวบุญก็จะได้เดินทางต่อเนาะมื้อนี้ก็มามอบน้ำสิบสามแพ็คให้กับน้องลูกปลาลูกครึ่งไทยลาวสายเลือดสุพรรณบุรีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปคลิปนี้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังได้ก็ขอบุญขอบคุณเด้อทางพี่เพชรเนาะระยองให้พี่จงอยู่ดีมีแห้งเด้อเบิดในครอบในครัวอ่ามีใจบุญใจศรัทธาให้กับผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ขาดผู้เคินพี่น้องเอ้ยให้ครอบครัวเจ้าก็ขาดเคินวันใดก็มีแต่สิ่งนั้นเข้ามาเนาะในครอบในครัวในชีวิตพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี กันคือกันเด้อ เอฟ ซี บ่สุขทานบ่สุขสุคนพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาหามาชมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณจงให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่มีปัจจัยก็ขอให้อ่ากดไลค์กดแชร์ก็ได้บุญกุศลคือกันเด้อพี่น้องเฮ็ดบุญนำกันร่วมกันเนาะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีวัดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีพี่น้อง